อ่ะ อรุณสวัสดิ์กันยามเช้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบคน้ำซิ่งครับผม เอ๊ะ วันนี้เจ้าซุปเปอร์เกรดก็ จะไปไหนเนี่ย ได้เอาเจ้าซุปเปอร์เกรดออกมาแล้ว รถ เจ้าฮีโร่เราก็เติมน้ำมันเรียบให้ซุปเปอร์เกรดเรียบร้อยครับ อ่ะวันนี้เราก็จะแยกกับพี่ตินนะครับผม พี่ตินก็จะไปย้ายเจ้าวาเลนไทน์ครับผม อ่า ไป ปรับพื้นที่ อ่า เพื่อจะวางเครื่องสูบน้ำครับ ที่หน้างานใหม่ พอดีเครื่องสูบน้ำจะมาครับ วันนี้เราก็ต้องได้แยกกับพี่ติน พี่ตินก็ไปหาอาจารย์ไทยไปรับอาจารย์ไทย เดี๋ยวเราก็จะไปหน้างานบาลาแน่ครับ ยามเช้าครับผม อยู่นู่นก็ถ้าฝนไม่ตกก็ประมาณตีไว้สองวันครับ พี่ตินตีไว้สองวันนะครับ หน้างานบาลาแน่ อ่ะคิดว่าเสร็จจากงานนู้นมาก็มาลงหน้างานใหญ่เลยครับ วันนี้ก็เลย เจ้าซุปเปอร์เกรดก็ไปรับอาจารย์ไทยครับ ไป clearing ที่วางเครื่องสูบน้ำครับ ก็จะสูบน้ำรอครับ เครื่องสูบซิ่งสูบซิ่งเขาว่าอย่างนั้น ไปเดี๋ยวเราก็ จะเดินทางไปหาทีมงานครับ ซื้อน้ำมันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานละ นี่น้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิก โอ้พี่ตินขีดไว้ตัวนี้เนี่ยห้าร้อยครับ น้ำมันขึ้นครับทุกคน เมื่อวานนี้ไปเติมน้ำมันก็ เด็กปั๊มก็อันนี้ <laughs> โอ้ แล้วก็วันนี้ก็รถหกล้อก็เติมห้าร้อยไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่พอค่อยออกมาซื้อ ไป จวด เอา ออกเดินทางไปหาทีมงานครับ พี่ตินก็ จะไปรับเจ้าวาเลนไทน์ครับ หรือว่าไปรับไอ้หนุ่มดูไบ ไปรับหนุ่มดูไบนะ เออ นี่แหละครับ รับหน้าที่ อืม วันนี้ทอกเดย์ไม่ได้ไปด้วย ดูฟ้าแจ่มใสมากครับ โอ้โห เมื่อวานนี้ถือว่า เทวดาเป็นใจมากครับ ที่บ้านกรวดนี่ฝนตกแรงนะครับ แต่ ที่ทำงานเรานี่ไม่ตกนะครับผม ถือว่าโชคดีมากเลย มืดมาแบบน่ากลัวครับ แต่ผลสุดท้ายก็ไม่ตก เอาพ่อใหญ่ เจ้าขี่กลางเลนเลยบ่ ไม่ ทุกวันนี้ก็ น้ำมันขึ้นครับ โอ้ ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ไม่มีลงเลย ตายแบบนี้ตาย จนทีมงานรถหกล้อไม่กล้าเหยียบเร่งเลยครับ เพราะ น้ำมันมันแพงครับ ก็ปั๊มเอสโซนี่สามสิบสี่เจ็ดสิบห้านะครับผม แต่ปั๊มพีทีนี่สามสี่สามห้านะครับ แตกต่างกันมากครับ แตกต่างกันสี่สิบตังค์ เออทำไมปั๊มเอสโซทำไมแพงกว่าเนาะ ขนาดปั๊มปตทยังสามสี่สามห้าเลยครับ เฮ้สุดใดวะ รถโล่งมากครับ เอ้า ไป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  โอ้ อีลาน้อย คุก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  คุกคุกคุก ตื้อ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  ก็ใช้เวลาการเดินทางนี่ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ตีไปเลย นี่นะเจ็ดสิบสี่เอ้ยเจ็ดสิบสี่ว่าซั่น อ่าสามสิบสี่เจ็ดสิบห้าครับ บี เจ็ด ถือว่าแตกต่างกันสี่สิบตังค์ครับกับปั๊มปตท.แล้วก็ พี ที วันนี้สายเดี่ยวครับวันนี้ <laughs> รับหน้าที่แทนเสี่ยตินครับผม ส่งน้ำมันให้ทีมงานแล้วก็ทำงานอยู่นู่นเลย แต่อะไรเจ้า อ่าบ่อทองมานะครับแต่ ไม่รู้ว่าจะได้ประกอบวันไหนนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเร่งงานอยู่บาลาเนะ ไอ้เฟืองจำเหมือนเฟืองจำปาที่ไปปั่นอ่าเฟืองสามก้อนนะครับ ตัวนั้นแหละมาแล้ว แตกต่างกันเยอะครับ อ่าอันเก่านี่หลวมโบ๊ะหลวมโบ๊ะอันใหม่มาฟิตเปี้ยเลยครับ ผมว่าอันเก่านี่เคยเคยเปลี่ยนมาแล้วนะน่าจะเคยเปลี่ยนแล้วแหละ เออเออเด็กดีมาเป็นนาทีสิบอย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนาคุณแล้วท่องเพลงอีกสองรักษาปฏิมัน สามช่วยพ่อแม่ล้างจานจักอะไรต่อต่อไหม <laughs> เอ่อ ท่องไม่ได้แล้ว <coughs> โอ้ เขารถปูยางมาต่อย รถปูยางครับ ถือว่าอู้เส้นนี้อ่ะปูยางได้ สุดยอดเลยกว้างมากครับ ละหานทรายสามสิบกิโลโนนดินแดงสี่สิบเก้ากิโลตาพระยาเก้าสิบเก้ากิโล ถ้าวันนี้ไม่ติดอะไรก็น่าจะไปได้เยอะครับดินครับ อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ